สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กกันอีกเช่นเคย กับการอัปเดตข่าวสารประจำวันของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หายหน้าหายตากันไป หนึ่งถึงสอง วันเต็มๆเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนื่องจากอย่างที่แจ้งไป นะฮะ โอ้โห หลังจากไลฟ์วันอาทิตย์เสร็จปุ๊บ เท่านั้นแหละครับ ปวดท้องอ้วกนู่นนั่นนี่นะครับ อาหารเป็นพิษเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลำไส้อักเสบ ตอนนี้ก็ เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยทำคลิปอัปเดตข่าวสารให้กับแฟนๆ และการก่อนที่จะหายไปในช่วงปีใหม่นะครับ ก็คลิปอัปเดตข่าวสารเนี่ยก็น่าจะมีวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ กลับมามีอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะวันที่สามเลยนะ ผมก็จะเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพพอดีนะครับ หลังจากหยุดปีใหม่ไปนะครับก็วันนี้เป็นเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับ สโมสรของเรานะฮะ ทั้งบทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดในคืนนี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะฮะ แล้วก็มีเรื่องของแจกแจงบทบาทของดาวรุ่งอย่างโคพาเมอร์ เจมส์ แม็กเอทีว่าทางเป๊ปและก็ทางทีมงานสตาฟมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างต่อการจัดแจงบทบาทของนักเตะดาวรุ่งสองคนนี้ นะฮะ รวมไปถึงเรื่องของเฟราน ตอเรสก็เปิดตัวกับทาง เอฟ ซี บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดต่างๆกันถึงเรื่องค่าตัว เรื่องค่าฉีกสัญญาใหม่นะครับ แล้วก็เรื่อง detail ต่างๆของดีลนะ รวมไปถึงเงินที่ขายด้วยนะครับ ว่าจะเอาไปทำอะไรต่อ มีหลายสื่อเชื่อไปต่างๆนานาว่าซิตี้จะเอาไปลงทุนในการซื้อกองหน้าในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้เองก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับผมไปเริ่มกับข่าวในวันนี้กันก่อนเลยนะฮะ เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ session การฝึกซ้อมล่าสุดของทัพเรือใบสีฟ้าเราในเมื่อวานนี้นะครับ เป็นวันอังคารนะ ก่อนที่จะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น session การฝึกซ้อมของเมื่อวานนี้นะฮะ โดยการฝึกซ้อมล่าสุดก่อนเจอกับเบรนท์ฟอร์ดผู้เล่นในทีมแรกก็คือ First Team ของ Manchester City ที่ได้ลงสนามฝึกซ้อมกันใน session นี้เนี่ยผมจะเปิดภาพให้ดูนะครับ นะฮะ ก็อาจจะมีบางคนที่เห็นนะอย่างเจ้าคันเซโลอย่างแบโดซินวา ไอมาลิกลาปอกนะฮะ เควินเดบรอย รูเบนดีอาร์ส ฟิลโฟเดน นะฮะนาธานอาเก้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นแข้งชุดใหญ่แต่ว่าอาจจะไม่เห็นทุกคนตามที่รายชื่อผมจะอ่านนะฮะก็คือคนที่มาซ้อมในเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีทางแซคสตีเวนสกอตคาร์สันนะเอเดซอนดิอาร์สลุคเอมเบเต้นะฮะนาธานอาเก้อามาริกลาปอกวิลสันเอสเบรนนะเฟร์นันดินโยอิลคายกุนโดกันแบโดซินวาเควินเดบรอยโคพาเมอร์แจ็คกิลิชฟิลโฟเดน เคเอกี้นะฮะสเตอร์ลิงเชซุสและริยาดมาเรสนะครับโดยคนที่หายไป นะนั่นก็คือทางคายวอลเกอร์จอห์นสโตนโรตรีเจาคันเซโลและโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับเป็นห้าแข้งที่หายไปในการฝึกซ้อม session วันอังคารช่วงเช้านะครับเอ๊ะหลายคนก็สงสัยหายไปไหนจะไม่พร้อมกับเกมเบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่านะฮะแต่มีการยืนยันตามมาบอกว่า ทางโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับกับจูอัลคันเซโลเนี่ยมาฝึกซ้อมในช่วงบ่ายของ session วันอังคารตามปกตินะแล้วก็จะสามารถลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับแต่จะเหลืออีกสามคนที่ไม่สามารถลงสนามได้นะนั่นก็คือทางจอห์นสโตนทางไคลวอลเกอร์และโรดรีสามคนนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานแน่นอน นะครับตามนี้เลย นะฮะที่เป็น squad ล่าสุดของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เราหายสามคนวอลเกอร์สโตน แล้วก็โรดรีเดี๋ยวไปชี้แจงรายละเอียดในบทสัมภาษณ์ของเป๊ปและกันเพราะเป๊ปก็ได้ชี้แจงไว้ว่านักเตะที่ขาดหายไปเนี่ยมันเนื่องด้วยสาเหตุอะไร นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่ามีแข้ง พวกดาวรุ่งนะครับมาแทนที่ในการฝึกซ้อมหลายคนทั้งลุคเอมเบเต้นะทั้งเชียร์ชาลีสนะครับแล้วก็ริโก้เลวิสแล้วก็จาเดลคาตองโกนะครับตามนี้เลยนะฮะที่มาฝึกซ้อมแทนพวก senior ที่ไม่ได้มาซ้อมช่วงเช้า คราวนี้นะฮะไปถึงบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก่อนเกมที่จะเยือนเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ เมื่อคืนนะครับเป๊ปได้ออกมาให้สัมภาษณ์ร่วมกับทาง แบโดซินวา นะครับไปที่บทสัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมเราก่อนละกันอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา นะครับเป๊ปก็ได้พูดถึงเรื่องต่างๆก่อนเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะเป๊ปบอกว่าผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะก็คือเกมวันพุธเนี่ย เราจะประสบปัญหาเรื่องผู้เล่นอะไรหรือเปล่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันยากที่จะพูดเรื่องผู้เล่นมากจริงๆเลยเดี๋ยวผู้เล่นคนนี้ก็ใช้งานไม่ได้เดี๋ยวผู้เล่นคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บบ้างแหละไหนจะมีเรื่องของโควิดอีก นะเป๊ปบอกว่าในวันจันทร์เนี่ยเราได้พักผ่อนได้พักฟื้นหลังจากนั้นในวันอังคารเราจะเดินทางไปที่ลอนดอนก็คือตอนนี้เดินทางไปที่ลอนดอนแล้วนะครับแล้วก็ในเกมวันแข่งขันวันพุธเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะเลือกใช้งานใครบ้างให้ตอบรับกับคุณภาพของทีมที่ เราจะต้องเจอนั่นก็คือเบรนท์ฟอร์ดนั่นเอง นะจะเลือกใช้งานอีกทีว่าจะเลือกใครในการลงสนามกับเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้ก็ต้องรอดูกันนะสำหรับสาวกเรือใบสีฟ้าว่าเป๊ปจะเลือกใช้งานใครจะมีดาวรุ่งคนไหนที่ติดทีมในการสู้กับเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้หรือเปล่า นะครับสำหรับเรื่องต่อมานะฮะที่เป๊ปพูดถึง นะครับก็จะเป็นเรื่องของทางเควินเดอบรอยน์ก่อนแล้วกันนะฮะเอาเควินเดอบรอยน์ก่อน เป๊ปพูดถึงเควินเดอบรอยน์นะครับบอกว่าตอนนี้เดอบรอยน์นั้นอาการดีขึ้นแล้วเขาเล่นได้ดีเป็นพิเศษกับเลสเตอร์เควินอยู่กับผมมาหกปีและสิ่งที่เขาทำตอนที่เขาฟิตเนี่ยมันน่าเหลือเชื่อมากๆเขามีสิ่งที่ไม่เหมือนใครในโลกนะและเรารู้ดีเควินเป็นผู้เล่นที่พิเศษ นะครับเป๊ปบอกว่าเควินเนี่ยมีปัญหาในช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้วแต่ตอนนี้เขาดีขึ้นมากแล้วเกมกับลีดส์เนี่ยเขาก็ทำได้ดีมากๆนะและในเกมกับเลสเตอร์เขาเนี่ยเป็นนักสู้ชั้นดีเลยนะเป็นคนที่สร้างประตูและแอสซิสต์ให้กับเราได้เรารู้ดีถึงศักยภาพในตัวของเขานะฮะทีนี้เป๊ปพูดถึงเดอบรอยน์ไปแล้วก็มาพูดถึงสามคนนี้นะครับอย่างวอลเกอร์สโตนนะฮะแต่โรดี้เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงพูดถึงแค่วอลเกอร์กับสโตนว่าการขาดหายไปของสองคนนี้มาจากสาเหตุใดนะนักข่าวถาม เป๊ปบอกว่าเรื่องของคายเนี่ยมันมีเรื่องของโศกนาฏกรรมหรือว่าอุบัติเหตุหรือว่าการสูญเสียของเพื่อนสนิทคายวอลเกอร์เกิดขึ้นนะฮะก็เป๊ปบอกว่าเราทุกคนเนี่ยเสียใจกับการเสียชีวิตของเพื่อนสนิทของคายนะแต่ตอนนี้เขาลงเล่นกับเราไม่ได้เนื่องจากเขาไม่ฟิตนะฮะเป๊ปยืนยันมาแบบนี้แล้วก็เป๊ปบอกว่านี่แหละคือสิ่งเดียวที่ผมจะพูดได้คือคายไม่ฟิตเลยไม่สามารถลงสนามให้กับเราได้นะส่วนจอห์นสโตนเป๊ปบอกว่าได้รับบาดเจ็บจากเกมเลสเตอร์ซิตี้ นะครับซึ่งเกมนั้นผมไม่แน่ใจว่าจอห์นสโตนลงไปในสนามหรือเปล่าหรือว่าได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เป๊ปบอกว่าได้รับบาดเจ็บจากเกมเลสเตอร์นะฮะส่วนโรดรีนะมีสื่อบางสื่อหลายกระแสก็มาบอกเหมือนกันว่าทางโรดรีนั้นติดโควิด สิบเก้า นะฮะแต่ไม่ได้มีการยืนยันอะไรเพิ่มเติมจากเป๊ป นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโรดรีเจ็บไม่ฟิตหรือติดโควิดนะก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ตามนั้นนะครับนี่เป็นการชี้แจงจากผู้จัดการทีมของเราถึงสถานการณ์ของสามผู้เล่นคนนี้ นะครับ ตามนี้เลย ส่วน ทางเวลาที่เตะ นะครับเวลาที่เตะของคู่เบรนท์ฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะก็โหดึกมากๆเลยนะครับแต่เชื่อว่าช่วงนี้อาจจะมีหลายคนที่เริ่มหยุดงานกันแล้วนะครับก็เตะดึกประมาณสักตามเวลาประเทศไทยเนี่ยก็ตีสามสิบห้านาที นะครับใครที่ฟิตก็ลุกขึ้นมาเชียร์ทีมรักได้นะครับตามสะดวกเลยทีนี้มาพูดถึงบทสัมภาษณ์ของนักเตะที่ออกมาให้สัมภาษณ์คู่กันกับผู้จัดการทีมอย่างเป๊ปนะก็คือทางแบรโดซินวาแบรโดซินวาพูดถึงสถานการณ์ของทีมตอนนี้นะครับแล้วก็สถานการณ์ของตัวเขาเองด้วยเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีความสุขกับช่วงเวลาปัจจุบันของเรานะ มีความสุขที่ได้เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกและสำหรับการเข้ารอบ อาของ ยู ซี แอล ด้วยนะ แต่เราเพิ่งจะผ่านไปเพียงครึ่งฤดูกาลเท่านั้น เราทำงานเสร็จแค่ครึ่งเดียว เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในทุกการแข่งขันในทุกทัวร์นาเมนต์ แต่เราต้องเดินต่อไปดำเนินต่อไปในลักษณะนี้ เพื่อที่จะสามารถต่อสู้เพื่อคว้าถ้วยรางวัลเมื่อจบฤดูกาลให้ได้ เรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราเป็นณขณะนี้ และเรายินดีเป็นอย่างยิ่งกับผลงานในครึ่งแรกของทีมเราในฤดูกาลนี้นะฮะ แบร์โดซินวาเนี่ยบอกว่าผมชอบช่วยทีมให้มากที่สุดให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ไม่ว่าผมจะเล่นในตำแหน่งไหนก็ตาม ผู้จัดการทีมเนี่ยรู้ดีที่สุดว่าตำแหน่งไหนมันดีที่สุดสำหรับผมในทุกๆเกม แน่นอนว่าผมเนี่ยก็มีทีมโปรดของผม แต่ผมเนี่ยพร้อมเสมอที่จะลงเล่นให้กับทีมทีมนี้ในทุกๆตำแหน่งที่จำเป็น นะฮะ แบร์โดซินวาทิ้งท้ายบอกว่าเป้าหมายของผมนะในฤดูกาลนี้คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะแล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย และก็การผ่านเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะกับโปรตุเกสหากบรรลุเป้าหมายนี้ได้เนี่ยนะเหล่านี้ได้เนี่ย แบโดบอกว่าไม่จำเป็นเลยว่าผมจะยิงสักกี่ประตูจะยิงห้าหรือจะยิงสี่สิบประตูผมไม่แคร์เลยพูดตรงๆนะมันไม่ผมไม่สนใจผมขอแค่มันบรรลุเป้าหมายที่ผมวางไว้ก็เท่านั้นเอง นะฮะเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมโดยแท้จริงนะครับคือไม่สนใจอ่ะผลงานส่วนตัวจะเป็นยังไงจะยิงเยอะยิงน้อยไม่เป็นไรขอทีมประสบผลสำเร็จคว้าแชมป์ได้เข้ารอบตามที่หวังนี่คือ แบโดซินวานะครับพ่อมดตัวจิ๋วของเราแต่ มากไปด้วยพิษสง <laughs> ก็ขอให้รักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังหลักของทีมต่อไปสำหรับ แบโดซินวา ครับทีนี้เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะฮะแต่มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวพันมาด้วยนะครับก็คือเรื่องของทางเฟรานตอเรสเมื่อวานเปิดตัวกับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสัญญาระยะยาวเลยถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู้นเลยนะฮะ ยาวมากๆนะครับก็เป็นการ Official แล้วจากทั้งสองฝั่งนะเป็นฝั่งบาร์ซ่านะครับแล้วก็ฝั่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับบอกยืนยันแล้วว่าทางเฟรานตอเรสย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูค่าตัวกันบ้าง นะครับตามสื่อรายงานตรงเป๊ะนะฮะก็คือห้าสิบห้าล้านยูโรในส่วนแรกบวกกับ add-on อีกสิบล้านยูโรรวมทั้งหมดหกสิบห้าล้านยูโรโดยเซ็นสัญญากับบาร์ซ่านะฮะบาร์ซ่าใส่ในข้อตกลงใหม่เอาไว้ที่เซ็นถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย ค่าฉีกสัญญาของเฟรานตอเรสอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านยูโรนะครับซึ่ง ไม่สามารถมีใครฉีกได้อย่างแน่นอน ตามนั้นนะฮะก็ย้ายไปเป็นของรักของหวงตามเบรดี้นะครับ ก็น่าจะมีบทบาทกับโครงสร้างทีมใหม่นะที่ชาบีต้องการสร้างในถิ่นคัมป์นูนะครับสำหรับ ทางเฟรานตอเรส นี่ก็เป็นภาพนะฮะการตรวจร่างกายนะครับของทางเฟรานตอเรสกับที่บาร์ซ่านะครับเมื่อวานนี้ก็ฉลิว นะครับฉลุยไม่มีอะไรติดขัดนะก็เปิดตัวนี่ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วส่วนเบอร์ต้องยังรอรุ้นนะบางสื่อบอกใส่เบอร์ยี่สิบห้านะครับแต่นี่ยังไม่มีการโชว์เบอร์นะฮะแต่ไม่โชว์ใจคนโทรเขาคิดยังไงไม่ใช่แล้วอันนี้เนื้อเพลงนะครับก็ต้องรอลุ้นดูนะฮะว่าเฟรานตอเรสจะใส่เบอร์ไหนสำหรับแฟนคลับเฟรานนะฮะกับ เอฟ ซี บาซ่าทีนี้มาดูความรู้สึกของผอ.กีฬาเปิดเผยความรู้สึกเกี่ยวกับการ ขายเฟรานตอเรสบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่เฟรานตอเรสทำให้กับแมนซิตี้ก็เป็นความรู้สึกของทางผอ.กีฬาเราอย่างซิกิเบเกริกสไตล์นะครับถึงเฟรานตอเรสก็พูดว่า เฟรานเนี่ยควรจะภูมิใจในสิ่งที่เขาทำนะเขาประสบความสำเร็จที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลที่แล้วนะแล้วก็เป็นฤดูกาลแรกของเขาที่ประเทศใหม่ประเทศอังกฤษด้วยแต่เขาทำได้ดีนะปรับตัวได้ดีมากเขาทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอเขาทำงานหนักเพื่อทีมและก็ทำประตูซึ่งช่วยให้เราคว้าถ้วยรางวัลได้โชคไม่ดีที่อาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่สามารถเล่นเกมได้มากขึ้นในฤดูกาลนี้นะแต่ว่าเฟรานเป็นผู้เล่นที่เราทุกคนมีความสุขที่ได้ร่วมงานด้วยและเราขออวยพรให้เขาพบกับสิ่งที่ดีสุดที่บาร์เซโลนาและสำหรับอาชีพการค้าแข้งที่เหลือของเขานะครับก็ตามนั้นเลยนะฮะขอให้นายโชคดีนะประสบความสำเร็จพาบาร์ซ่ากลับมาบินสูงอีกครั้งนะสำหรับเฟรานตอเรส ทีนี้นะครับมาดูถึงเรื่อง สาเหตุที่ทำให้เฟรานตอเรสเลือกที่จะไปเคาะประตูบอกเป๊ปว่าเจ้านายผมขอย้ายไปบาร์ซ่านะครับก็เป็นการเปิดเผยมาจาก นักข่าว tier หนึ่งนะครับของทาง ฝั่งแมนเชสเตอร์ของเราอย่างสื่อ Athletic ยู เค นะนั่นคือแซมลีนั่นเอง นะครับเขาบอกว่าเหตุผลที่ทางเฟรานนั้นเลือกที่จะย้ายออกจากซิตี้ก็คือเฟรานตอเรสมีปัญหาในเรื่องของ homesick นะครับอยู่ห่างไกลจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงที่ประเทศสเปนทำให้รู้สึก คิดถึงบ้าน homesick นะฮะรู้สึกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรู้สึกผิดหวังกับโอกาสในการลงเล่นในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญากับกองหน้าชื่อดังอย่างแน่ๆนะครับเลยทำให้สามปัจจัยนี้เป็นสามปัจจัยหลักที่ทำให้เฟรานตอเรสนั้นเลือกที่จะย้ายไปสวมเสื้อเลือดหมูน้ำเงินที่บาร์เซโลนานั่นเองนะครับ ก็ตามนี้นะก็เป็นที่เข้าใจได้นะครับ เข้าใจได้นะครับก็จากกันด้วยดีนะมีไมตรีต่อกัน จริงๆบาร์ซ่ากับแมนซิตี้ก็มีความเชื่อมโยงที่ดีทั้งเรื่องบอร์ดเรื่องนักเตะเรื่องอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาหรอก นะฮะตามนั้นเลย จริงๆแล้วนะครับแซมลีก็ได้เปิดเผยต่อนะยังอ่านไม่จบ บอกว่าแมนซิตี้จริงๆไม่ต้องการขายเฟรานตอเรสนะแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยมาพูดถ่ายทอดแผนงานของชาบี น่าจะเป็นเขาเนี่ย ตอเรสเนี่ยคุยกับชาบีส่วนตัวนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดให้เป๊ปฟังถึงแผนงานนะครับที่ชาบีต้องการจะให้เฟรานตอเรสนั้นไปเป็นผู้นำหลักนะในโครงการหรือว่าแผนการเล่นใหม่ของทางบาร์เซโลนาในยุคใหม่ให้กับเป๊ปฟังนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเป๊ปได้ฟังเป๊ปก็ดำเนินเรื่องการซื้อขายเลยโทรไปหาซิกิ นะครับแล้วก็เป๊ปเนี่ยบอกว่าเห็นถึงโอกาสใหญ่ในการลงเล่นของเฟรานที่บาร์เซโลนาและเขาก็รู้ดีว่าเขาไม่สามารถให้โอกาสเฟรานตอเรสได้เท่ากับที่บาร์เซโลนาเสนอให้ในถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างแน่นอนจึงเลือกที่จะไม่ปิดโอกาสให้กับเฟรานตอเรสได้ย้ายไป ค้าแข้งในบาร์เซโลนานะครับผมเพราะว่าน่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากกว่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แน่ๆนะครับก็ตามนั้นนะฮะ เป๊ปเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าใครที่อยากลงเล่นหรือใครไม่มีความสุขใครไม่ happy อยากย้ายย้ายได้ตลอดมาบอกเขาได้เลย ใจใจ <laughs> ทีนี้นะครับเรื่องการขายเนี่ยออกไปก็ซิตี้ก็มีประวัติการขายนักเตะออกไปนะฮะมีสาม การขายนักเตะของซิตี้ออกไปและทำเงินได้มากสุดเนี่ยเฟรานตอเรสก็เข้ามาติดในอันดับสองที่เป็นมูลค่าสูงสุดเลยนะครับอันดับหนึ่งเราขายลีรอยซานี่ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปห้าสิบสี่ล้านปอนด์อันนี้คืออันดับหนึ่งของเราเฟรานตอเรสเข้ามาติดชาร์ตอันดับที่สองนะครับก็คือ สี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ไปบาร์ซ่าส่วนที่สามเป็นของทางดานิโลไปยูเวนตุสที่สามสิบสามล้านปอนด์นั่นเอง นะครับส่วนเงินจากการขายเฟรานตอเรสนี่จะเป็นอีกหนึ่ง topic หนึ่งแล้วนะครับก็ แมนซิตี้เนี่ยจะไม่ใช้เงินจากการขายเฟรานตอเรสในทันทีเนื่องจากพวกเขาเนี่ยนะต้องการใช้เงินทุนเพื่อซื้อกองหน้าในช่วงซัมเมอร์หน้านั่นเอง นะครับแล้วก็ เรื่องของการซื้อนักเตะมาแทนที่เฟรานตอเรสแบบตรงๆนะก็คือแมนซิตี้เนี่ยจะไม่ซื้อนะฮะเนื่องจาก มีดาวรุ่งที่จะดันสู่ทีมชุดใหญ่อยู่แล้ว นะครับแล้วก็เรื่องนี้ที่จะพูดต่อไปก็คือเป็นเรื่องการแจกแจงบทบาทของนักเตะดาวรุ่งสองคนนี้อย่าง ทางโคพาเมอร์และเจมส์แม็กเอทีนะครับ โคพาเมอร์เนี่ยทีมงานของแมนซิตี้นะฮะแล้วก็ทีมงานของกัวเดล่ารวมถึงเป๊ปกัวเดล่าด้วยประทับใจโคพาเมอร์มากแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยในการที่จะส่งเขาลงเล่นเป็นประจำในช่วง ครึ่งฤดูกาลหลังของพรีเมียร์ลีกนะแทนที่เฟรานตอเรสไปเลยซึ่งแมนซิตี้จะปฏิเสธทุกข้อเสนอการยืมตัวของโคพาเมอร์ที่มีมานะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนหน้าอย่างแน่นอน นะฮะส่วนในรายของเจมส์แม็กเอทีนะฮะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะพิจารณาข้อเสนอยืมตัวของเจมส์แม็กเอทีในเดือนหน้านะแต่ว่าสโมสรที่จะมายืมตัวเจมส์แม็กเอทีนั้นมีข้อแม้ก็คือจะต้องเล่นในสไตล์การเล่นเดียวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับและทีมไหนล่ะ ทีมไหนที่เล่นเหมือนแมนซิตี้อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้เป็นการรายงานมาจาก Paul Hurst นะครับของ The Times ก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือเหมือนกัน เรื่องสุดท้ายข่าวสุดท้ายที่เชื่อมโยงนะครับมาจากทางร็อบดาวสันของ อี เอส พี เอ็น นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินที่ขายเฟรานตอเรสไปได้แล้วจะไปลงทุนต่อนั่นเองของแมนซิตี้เขาบอกว่าแมนซิตี้จะใช้เงินที่ได้จากการขายเฟรานตอเรสเพื่อเพิ่มการเสนอราคาในการเซ็นสัญญากองหน้าในช่วงตลาดฤดูร้อนซัมเมอร์หน้านะครับแมนซิตี้เนี่ยยังคงสนใจในตัวแฮร์รี่เคนแล้วก็ในขณะเดียวกันเออร์ลิงเบลฮาแลนด์คนนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขาเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นใครนะครับกองหน้าที่จะเซ็นสัญญาเข้ามาแต่เซ็นแน่ๆแหละ ซัมเมอร์นะฮะรอติดตามกันได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมได้นำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับในการไลฟ์หลังเกมคืนนี้นะที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดผมต้องขอตัวว่าผมคงไม่ได้ไลฟ์เนื่องจากติดปัญหาเรื่องสุขภาพนะต้องขอพักผ่อนไว้ก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปข่าวประจำวันของวันพรุ่งนี้ที่จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับแล้วก็พบกันใหม่ทีนู้นเลยคลิปปีหน้านะวันที่สามนะครับก็จะกลับมาทำคลิปอัปเดตข่าวประจำวันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของตาในการรายงานข่าวแล้วนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย